ในเรื่องของเส้นทางนะคะ เดี๋ยวจะมีทีมเส้นทางเป็นคนกรุยทางให้นะคะ เป็นคนเปิดทางให้ แล้วก็เนื่องจากเมื่อคืนนะคะ ก็มีกำลังเจ้าหน้าที่อยู่หลายจุดนะคะ รอบๆบริเวณนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เส้นทางเราก็มีการปรับเปลี่ยนเมื่อคืนด้วยนะคะ เพื่อให้มันเหมาะสมต่อการเดินของพี่น้องชาวบ้านนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการชุมนุมเมื่อวานที่แยกอโศกเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองก็ค่อนข้างเข้มข้นมากในการจัดการการชุมนุมนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้อง อาจจะปิดลับเส้นทางนิดนึงนะคะ แล้วก็อยากให้รอดูขบวนค่ะว่าเราจะนำทางไปทางไหนค่ะณตอนนี้สิ่งที่เรากังวล ก็คงเป็นกำลังของเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะว่า เมื่อกี้นี้ก็เห็นทางคฝนะคะคฝมาตั้งแนวแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้นมีไฟแวบๆอยู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมโล่พร้อมกระบองนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย เราก็ยังยืนยันค่ะว่าการเคลื่อนขบวนของเราก็จะดำเนินไปอยู่ดีนะคะ เราจะมีการเจรจาในการเปิดทางแน่นอนค่ะ เพื่อให้ลดการปะทะให้ได้มากที่สุดนะคะ เราไม่ต้องการให้การปะทะนั้นมันกลบภาพประเด็นเชิงทรัพยากรที่พี่น้องชาวบ้านตั้งใจที่จะมานำเสนอในวันนี้ด้วยค่ะ เราคงมีทีมเจรจาที่อาจจะเพิ่มแรงกดดันมากขึ้นค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องแล้วอยู่ที่ว่าทีมจะเลือกจะใช้ยุทธวิธีไหนในการเปิดทางค่ะค่ะในครั้งนี้นะคะ แน่นอนว่าอันดับแรกเลยค่ะ เราต้องการที่จะพูดถึงความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ พูดถึงความไม่ชอบธรรมที่เขาจะเป็นตัวแทนพวกเราในการจัดประชุมเอเปกนะคะ ซึ่งเป็นเวทีใหญ่ที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการค้าเสรีนะคะ เรื่องของการใช้ทรัพยากรในชาตินะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักในวันนี้ค่ะ แน่นอนว่าเราต้องการพูดถึงความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลประยุทธ์อย่างแรกเนาะอย่างที่สองก็คือมันมีประเด็นเชิงทรัพยากรที่พี่น้องชาวบ้านได้พบเจอนะคะ และมันเป็นประเด็นที่โอเค หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ได้สนใจหรือไม่ได้รับรู้ก่อนหน้านี้ แต่ว่าณวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอประเด็นเชิงทรัพยากรในพื้นที่ที่พี่น้องชาวบ้านได้พบเจอจริง ๆ และ ประเด็นเหล่านั้นเนี่ยแน่นอนค่ะว่ามันย่อมเกี่ยวเนื่องกับนโยบาย BCG ที่รัฐบาลประยุทธ์พยายามผลักดันในการประชุมเอเปกในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ย นโยบาย BCG เนี่ยค่ะถ้าหากมันถูกผลักดันไปจนลุล่วงไปได้จนผ่านไปได้เกิดการตกลงจากต่างชาติไปได้นะคะ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการจัดการทรัพยากรในระยะยาวนะคะ แล้วก็ถ้าหากส่งผลกระทบเนี่ยแน่นอนว่าพี่น้องชาวบ้านอาจจะยากต่อการคัดค้านในภายหลัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยจำเป็นจะต้องออกมาแสดงเจตจำนงว่า BCG นั้นภายใต้รัฐบาลประยุทธ์นั้น มันจะมีผลกระทบกับทรัพยากรที่เป็นสิทธิ์ของคนในชาติอย่างไรบ้าง และเราจำเป็นจะต้องออกมาป้องกันไว้ก่อน เพื่อไม่ให้รัฐบาลประยุทธ์ชุบมือเปิบในการเอาทรัพยากรของเราไปหาผลประโยชน์ของพวกตัวเองค่ะ ก็อยากจะบอกถึง ผู้นำที่มาประชุมเอเปกในครั้งนี้นะคะ ใน ในหมู่ชาวต่างชาตินะคะว่าเราไม่ได้สกัดกั้นพวกท่านนะคะเราไม่ได้ต้องการที่จะขับไล่พวกท่านออกไปแต่เราต้องการที่จะชี้ให้พวกท่านเห็นค่ะว่ารัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาที่พยายามทำตัวเป็นตัวแทนพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวแทนพวกเราจริงๆค่ะนโยบายต่างๆที่รัฐบาลประยุทธ์พยายามผลักดันนั้นประชาชนอย่างเราไม่ได้มีส่วนร่วมเลยตั้งแต่แรกประชาชนอย่างเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบเลยและผลกระทบหลายๆอย่างสุดท้ายแล้วอะค่ะประชาชนอย่างเราจะถูกผลักให้เป็นเพียงแค่แรงงานเป็นเพียงแค่ฟันเฟืองหนึ่งเพื่อเป็นการหาผลประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนและรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะคะซึ่งการทำงานของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันชัดเจนว่ามันขัดต่อหลักการประชาธิปไตยเป็นอย่างมากตั้งแต่คสช.รัฐประหารเข้ามานะคะจนถึงหลังการเลือกตั้งที่เราต่างก็มีข้อครหามากมายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องการชี้ให้ชาวต่างชาติเห็นค่ะว่ารัฐบาลพยายามที่จะนำเสนอความเป็นไทยในรูปแบบที่รัฐบาลหยิบยกขึ้นมาแบบปาหีนะคะแต่ว่ามันมีความเป็นไทยในรูปแบบที่เป็นไทยจริงๆมิติแห่งความหลากหลายของวัฒนธรรมที่อยู่ในแต่ละท้องที่เราต้องการนำเสนอในประเด็นส่วนตรงนี้ด้วยเพื่อให้ ชาวต่างชาติได้เห็นค่ะว่า ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาไม่ได้นึกถึงประชาชนเป็นหลักทั้งหมดเพราะฉะนั้นนโยบายต่างๆมันย่อมส่งผลกระทบต่อประชาชนในชาติด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ อยากให้ พวกท่านทั้งหลายได้ชั่งใจคิดค่ะว่าถ้าหากท่านอยากมาเที่ยวเมืองไทยท่านอยากจะเที่ยวไทยแบบไหนท่านอยากจะเที่ยวไทยแบบที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติอยากจะเที่ยวไทยแบบที่มีความเขียวชอุ่มมีน้ำทะเลที่ใสสะอาดหรือว่าท่านอยากจะเที่ยวประเทศไทยที่มีแต่โรงงานอุตสาหกรรมหรือเป็นเพียงแค่ที่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์เพียงเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีมิติของความเป็นไทยที่รัฐบาลนี้ไม่ได้หยิบยกไปพูดถึงในเวทีชาวโลกนะคะและเราต้องการที่จะนำเสนอประเด็นความเป็นไทยที่มันมีความหลากหลายในแต่ละท้องที่ให้ชาวต่างชาติได้เห็นด้วยค่ะ ใช่ค่ะจุดหมายปลายทางของพวกเราในการเดินขบวนครั้งนี้แน่นอนว่าเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ก็หลังจากที่เราได้นอนพักค้างแรมกันที่นี่นะคะแล้วก็ได้รับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันแต่ละภาคนะคะบอกได้เลยว่าพี่น้องที่อยู่ที่นี่ทุกคนเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีนะคะส่วน พี่น้องที่เตรียมประเด็นของตัวเองเนี่ยเขาก็มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากค่ะที่อยากที่จะผลักดันปัญหาที่เขาเจอสถานการณ์ที่เขาเจอแล้วก็อยากจะพูดถึงว่าพวกเขาเองก็เข้มแข็งพอในการต่อสู้เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรของตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ โดยกำหนดการคร่าวๆนะตอนนี้นะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมขบวนการนะคะใกล้จะออกแล้วนะคะเราอาจจะออกไม่เกิน 8:30 นนะคะและเริ่มเดินขบวนไปเรื่อยๆนะคะจนถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ไปอย่างไรก็ได้ให้ใกล้ที่สุดนะคะแต่ในแต่ละช่วงค่ะมันจะมีการพักเบรกเนาะเพื่อให้พี่น้องได้หยุดพักเหนื่อยกันนะคะแล้วก็รวมถึงช่วงพักนั้นเนี่ยก็จะมีการที่มี action เล็กๆน้อยๆนะคะเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์นะคะแล้วก็ มีการนำเสนอประเด็นของพี่น้องชาวบ้านแต่ละภาคอย่างชัดเจนให้เป็นรูปธรรมด้วยค่ะว่าปัญหาที่เขาพบเจอนั้นคืออะไร product ที่เขาต้องการมานำเสนอคืออะไร ความสวยงามความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่พวกเขานำเสนอมานั้นคืออะไรด้วยค่ะแน่นอนค่ะเรายังยืนยัน3ข้อหลักนะคะข้อแรกก็คือประยุทธ์จันทร์โอชาจำเป็นจะต้องยกเลิกนโยบาย BCG ที่ประชาชนไม่ได้มีสมการมีส่วนเกี่ยวข้องเลยตั้งแต่แรกนะคะอย่างที่2ก็คือ ประยุทธ์จันทร์โอชาจำเป็นต้องยุติบทบาทในการเป็นประธานการประชุมเอเปกนะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกค่ะความชอบธรรมไม่มีเลยและจะเอาหน้าไหนมาเป็นตัวแทนประชาชนไปจัดการประชุมที่สำคัญมากขนาดนี้นะคะอย่างที่3แน่นอนค่ะว่าเราต้องการให้ประยุทธ์จันทร์โอชานั้นยุบสภาเสียนะคะเปิดทางไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็สุดท้ายที่สุดเนี่ยเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆเกิดขึ้นจากสสรที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่าง 100% นะคะเพื่อให้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นเครื่องมือในการบริหารประเทศที่เราสามารถเชื่อถือเชื่อมั่นและมั่นใจได้ค่ะ